ครับวันนี้ก็มาดู พ่อแบม ทำท่อกันนะครับ
เอฟ ซี สวัสดีครับ <laughs> มาเอาเตยมาเยี่ยมเนาะมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวนี้ก็ พ่อแบมก็คิดจะทำ ทำ YouTube ด้วยอยู่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ คือบอดบอดเตยก็ไม่รู้ครับ
ชื่อว่ายังไงครับ
ชื่อว่าพ่อแบมกกอกครับ
ฝากซ่องหน่อยครับ
พ่อแบมแล้วก็เว้นวรรคสักนิดหนึ่งแล้วก็กกอก ครับ เพิ่งเริ่มทำวันนี้ครับ ลงได้คลิปเดียว เดี๋ยวจะ ลงให้เรื่อยๆ ถ้าไลฟ์สดได้ก็คงจะมีเรื่องเมาส์ เรื่องสนุก ตลกขบขัน มีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับครับ ตอนนี้ก็ทำงาน คุยอย่างไร คุยกับ เอฟ ซี ไปจะทำงาน
ทำท่อนะครับ ทำท่อแบบนั้นนะครับนี่
อากาศวันนี้กกอก ฟ้าอึมครึม ลมไม่ค่อยมีร้อนอบอ้าว ออก ฝนจะตกแดดจะออกพ่อแบมก็ทำงานครับ ทำงานเรื่อยๆ คุยกับบ่าวเติร์ดไปก่อนนะครับ แต่ผมทำงานเรื่อยๆเดี๋ยวจะ จะลงคลิปให้กับ ให้ เอฟ ซี จะได้ ใกล้ชิดกับ เอฟ ซี แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวจะเปิดช่องตัวเอง เพราะว่าเห็น เอฟ ซี บางท่านถามถึงอยู่ตลอด ใครมาก็ถามถึงฝากถามถึงก็เลย อยากจะเปิดช่องขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจพ่อแบมครับ ที่ให้กำลังใจถ้าไม่มีกำลังใจนี่มัน มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใจมันล็อกแหลกโลเล อ่อนไหวกับ เหตุการณ์บางอย่าง มีกำลังใจขึ้นมาแล้วมีคนให้กำลังใจแล้ว ก็ดีขึ้นครับ ทำงานได้แล้วครับตอนนี้ เมื่อก่อนทำไปบ้างคิดไปบ้าง ชิบชิบ คิดห่วงแต่เรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้ครับ ทำงานส่งลูกเรียน ไปโรงเรียน
ทำท่อแบบนี้นะครับ ท่อเล็กท่อใหญ่
ถ่ายเอาคลิป ถ่ายเอาคลิปของเตย ถ่ายเอาคลิป เดี๋ยวพบกันที่ช่องพ่อแบม จะ รู้ว่าประวัติพ่อแบมเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะบอกประวัติ นิสัยใจคอทำไมพ่อแบมเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยวนี้ให้บ่าวเตย ทำคลิปไปก่อนนะครับ ไปก่อน แล้วก็จะรู้ประวัติ คุยเรื่องประวัติกันเปิดตัวครั้งแรกที่ช่อง พ่อแบมกกอกครับ โอเค ครับ
ครับ